สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะพูดเล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปืนลูกโม่ค่าย Taurus นะเนื่องจากว่ามีเพื่อนสมาชิกนะครับบางท่านเนี่ยติดต่อแล้วก็สอบถามผมเข้ามานะครับจำนวนหนึ่ง ซึ่งถามผมนะครับโดยตรงเลยว่าปืนยี่ห้อนี้น่าเล่นไหมดีไหมเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับว่าสิ่งที่ผมได้พูดคุยเนี่ยมีอะไรกับเพื่อนสมาชิกบ้างนะปืนตัวอย่างนะครับที่ผมมีอยู่ในกระบอกก็คือปืน Taurus โมเดล 94 จับถือปืนทุกครั้งนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัย นิ้ว อยู่นอกกลไกนะครับทำการเปิดโม่ นะตรวจเช็คนะครับว่าไม่มีลูกนะครับปืนปลอดภัย ก็จะเป็นปืนตัวอย่างนะครับ ปืน Taurus กระบอกนี้นะผมซื้อไว้เมื่อนานมาแล้วนะก็จะบอกเป็นข้อมูลนะครับกับเพื่อนสมาชิกนะดังต่อไปนี้ว่าปืน Taurus นะครับเป็นปืนแบรนด์ที่ถ้าเผื่อพูดตามความเป็นจริงเนี่ยในประเทศไทย ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมนะถ้าเทียบอันดับนะครับปืน 3 ค่ายเนี่ยมี Taurus Ruger แล้วก็ Smith & Wesson นะเจ้า Taurus เนี่ยจะอยู่ที่ล่างสุดนะครับความนิยมน้อยที่สุดเลย นะต้องพูดอย่างนั้นนะครับทั้งนี้ก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงนะครับว่าถ้าย้อนไปสมัยสัก10 กว่าปีที่แล้ว หรือนานกว่านั้นเนี่ยปืน Taurus เนี่ยเป็นปืนที่ค่อนข้างมีปัญหาจุกจิก เรื่องของการแตกหัก เรื่องของการชำรุดของตัวปืนนะครับเป็นไปได้แบบโอ้โห เกิดขึ้นในวงกว้างก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงเช่นนั้นนะจึงทำให้ชื่อเสียงของปืน Taurus เนี่ยเป็นที่พูดถึงกันในวงกว้างของนักเล่นปืนว่าอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะก็ต้องพูดกล่าวไปเช่นนั้นนะครับตามความเป็นจริง แต่พอมาถึงยุคสมัยนี้ปืนกระบอกนี้ที่ผมจับอยู่นะครับทะเบียนเนี่ยประมาณสักปี 5455 นะอยู่ประมาณนั้นนะครับประมาณสัก10 ปีที่แล้วโดยประมาณนะตัวปืนที่ผมใช้งานมาเนี่ยก็ค่อนข้างใช้อย่างสมบุกสมบันนะครับผมจะให้ดูอย่างชัดๆใกล้ๆนะ ตัวปืนนะครับ เป็นสแตนเลสปาดเงา นะก็จะมีรอยขนแมวบ้างนะครับตามการเช็ดนะตามการใช้งานนะครับชักเข้าชักออกจากซองปืน นะ นี่นะครับ นี่ก็คือตัวปืนเมื่อประมาณสักเกือบ10 ปีที่แล้วนะครับก็เป็นเช่นนี้นะชิ้นส่วนเดียวที่มีการชำรุดก็คือ transfer bar นะซึ่งผมให้ข้อมูลไปนะครับว่ายิงไปเนี่ย โอ้โหหลายพันนัดนะครับผมไม่แน่ใจว่ากี่พันนัดนะแต่ว่ายิงไปเยอะมากนะครับกับปืนกระบอกนี้นะก็มีแค่ชิ้นส่วนนั้นครับแล้วก็จะมีแค่ตรง ศูนย์ปืนนะครับที่ไปกระแทกตรงตู้เซฟนิดหนึ่งที่บิ่นเข้าไปนะครับแค่นั้น นะนอกนั้นก็คือปกติดี นะไม่มีอะไรที่ชำรุดเสียหายนะครับเกินจากที่ผมบอกไปเลย น ผิวตัวปืนเนี่ยก็ยังถือว่าดูสวยงามอยู่นะครับนะตัวนี้นะครับต้องบอกในเชิงของความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าผมพอใจแล้วก็ยอมรับนะครับว่าดีพอสมควรนะปืน Taurus นะครับกระบอกนี้ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าในการที่จะเลือกเป็นปืนกระบอกแรกนะมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่จะต้องเอามาพิจารณาสำหรับคนคนหนึ่งบางคนเนี่ยซื้อปืนได้แค่กระบอกเดียวการซื้อปืนได้แค่กระบอกเดียวเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะต้องมองข้ามนะครับยี่ห้อนี้ไปนะเนื่องจากว่ามันมีความไม่สบายใจเนี่ยประมาณสัก 2-3 จุดนะครับอย่างที่ผมนำเรียนไปนะก็คือเรื่องของชิ้นส่วนนะบางทีเนี่ยมันแตกหักเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งนะอย่างต่ำๆเนี่ยประมาณสัก 3-4 เดือนนะครับในการที่จะนำเข้ามาจากต่างประเทศนะตรงนี้จุดที่1นะครับจุดที่2ก็คือเรื่องของค่านิยมในเมืองไทยนะครับก็อาจจะทำให้ถูกมองว่าใช้ปืนราคาถูก2จุดนี้เป็นจุดที่ผู้ใช้ Taurus จะต้องยอมรับนะก็ต้องว่ากันอย่างนั้นนะครับก็ต้องยอมรับในส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้ปืน Taurus มาก็นานนะไปยิงที่สนามยิงปืนเนี่ยก็ไม่รู้สึกเคอะเขินหรือว่าอายแต่อย่างใดนะครับที่จะนำปืนกระบอกนี้เนี่ยออกมายิง ก็ให้ความแม่นยำมีความเชื่อถือได้แล้วก็สวยงามนะผมพอใจแล้วนะครับแค่นี้นะดังนั้นนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นข้อมูลนะครับประกอบการตัดสินใจสำหรับใครที่ลังเลนะครับในปืนค่ายนี้นะปืน Taurus ถามว่าดีไหมค่าย Taurus ก็ต้องตอบนะครับว่ากลางๆไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่มากในส่วนตัวของผมนะครับถึงแม้ผมเนี่ยจะเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับค่าย Taurus นะก็คือเรียกว่าเป็นโดยตรงเลยนะครับผมก็จะให้ข้อมูลเนี่ยโดยตรงว่าอะไรอย่างไรบ้างในการเลือกซื้อปืนนะก็ต้องพูดข้อมูลนะครับตามความเป็นจริงว่าเป็นอย่างไรนะสรุปนะครับคนที่จะเลือกปืน Taurus เนี่ยสิ่งที่จะได้นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของราคา ก็ต้องบอกนะครับว่าราคาเนี่ยประหยัดมากถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะประมาณสัก 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับตรงนี้ที่จะได้นะครับในส่วนที่2ที่จะต้องยอมรับก็คือเรื่องของค่านิยมนะอาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องของชิ้นส่วนอะไหล่นะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะนำเข้าแต่มีอย่างหนึ่งนะครับเมื่อปืนชำรุดเสียหายเนี่ยสิ่งที่ไม่ต้องรอก็คือนำชิ้นส่วนนั้นไปให้โรงกลึงหรือไปให้ช่างนะครับโลหะต่างๆเนี่ยขึ้นรูปแล้วก็ทำใหม่ได้เลยนะไม่ต้องรอนะครับนอกจากว่าต้องการชิ้นส่วนอะไหล่แท้จากโรงงานตรงนั้นก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งนะอย่างที่ผมนำเรียนไปนะครับก่อนที่จบคลิปนะครับตรงนี้ก็อัปเดตข่าวนะครับตัวปืนนะ Taurus นะครับโมเดล 992 ที่สามารถเปลี่ยนโม่นะครับ.22 LR แล้วก็.22 Magnum เนี่ยในกระบอกเดียวเนี่ยตอนนี้นะครับปืนเนี่ยได้ผลิตเสร็จแล้วนะครับเหลือการนำลายเซ็นนะครับของผมนะเรียกว่าเป็น signature เลยนะครับการนำลายเซ็นเนี่ยไปใส่ที่ตัวปืน ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกทั้ง 9 ท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติผมนะสั่งจองปืนกับทางร้านนะครับโดยที่มีลายเซ็นผมเนี่ยอยู่บนตัวปืน นะ ผมว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับที่ใครสักคนหนึ่งจะตัดสินใจ นำลายเซ็นนะครับของใครก็ไม่รู้นะครับ1คนเนี่ยมาไว้บนตัวปืนนะซึ่งตัวนี้ผมก็ต้องบอกนะครับตามความเป็นจริงว่าผมเนี่ยโอ้โหปลื้มแล้วก็มีความดีใจมากๆนะครับเรียกว่ามีอยู่เพียง9กระบอกทั่วโลก นะปืนที่จะมีลายเซ็นนะครับจากโรงงานก็คือต้องไปแกะลายเซ็นเนี่ยที่โรงงานนะครับประเทศบราซิลทำที่นั่นเลยนะครับแล้วก็ส่งมาที่ประเทศไทยทีหนึ่งจำนวนทั้งหมด9กระบอกทั่วโลกนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทางห้างปืนเนรมิตทางคุณประเวกทางคุณวีรธรรมทางบริษัท Taurus ประเทศบราซิลนะครับเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติผมนะครับก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ